ไม่มีน้ำ
มีปัญหาครับ มันจะตายจากนี้ไปหรือเปล่า แบบต้นตายไปหรือเปล่ายังไม่ทราบเลย
ค่ะก็วัน
มันจะข้ามแล้งมันจะข้ามแล้งไหวไหม
มีปัญหาเรื่องแล้ง
อ๋อมัน
มีการข้ามแล้งครับ
ใช่ค่ะก็จะต้องดูค่ะว่าสภาพมันตอนนี้มันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ
มีปัญหาเรื่องแล้ง
ใช่ครับ
หลังจากนี้นะคะสหกรณ์เราจะเข้ามา ดูแลให้นะคะว่าหลังจากนี้ไประบบพิสูจน์มันจะเป็นยังไง
ดูแล นะครับ ถึงต้องการเป็นแบบนี้นะครับ ถึงต้องการว่าจะมาพิสูจน์ดูว่าจะเป็นจริงไหม
เราก็อยาก
นะครับ
ให้ลองพิสูจน์ดูค่ะว่าเป็น
อ่าอย่าง
ครับผม
ยังไงนะคะ
ถึงเริ่มต้นที่แปลงนี้ก่อนเลยนะ
อืม ใช่วันนี้ลองจะให้เราพ่นโดรนประมาณกี่ไร่นะคะทั้งหมดเลย
19 ไร่2 งานครับล็อกนี้19 ไร่ 2งาน
เก้าไร่สองงาน
แล้ววันนี้เรามี3แปลงใช่ไหมคะ
ครับผม มีสถานที่ประมาณ66 ไร่ครับ
เยี่ยมค่ะเรา
อืม
แต่วันนี้มา19ไร่ก่อน
จะได้รู้
มาแปลงนี้ก่อนนะครับ
ใช่ มาแปลงนี้ก่อนเนาะแปลงนี้อยู่ที่ตำบลหนองผู
หนองพวง หมู่บ้านหนองพวงนะครับตำบลจระเข้เผือกครับผม
หมู่บ้านหนองพวงตำบลจระเข้เผือก
ค่ะ
จังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนบุรี
ค่ะ
นะคะ
ครับผม
ด่านมะขามเตี้ยนะคะ
ครับครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคงั้นก็เดี๋ยวเราก็เริ่มกันเลยนะคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ
แล้วก็จะติดตามผลเรื่อยๆว่าจะเป็น
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ยังไงครับ
ค่ะติดตามผลเรื่อยๆค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่ทราบมาอย่างคือนอกจากว่าเป็น
ค่ะ
ทำเกษตรกรรมแล้วก็คือยังเป็นประธานสหกรณ์ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อเป็นรองเป็นรอง
อดีต
เป็น
ใช่ไหม
อ๋อ
รองใช่ไหมคะแล้ว
คะ
ครับเป็นรอง
ปัจจุบันยังเป็นอยู่ไหมคะ
เป็นอยู่ครับ
โอ้ดี
อ๋อ
โอ้
ค่ะดี
ยังเป็นอยู่
สุดยอดเลยค่ะสุดยอด
อย่างน้อยนะคะ เราก็จะได้มีเพื่อนสมาชิกสหกรณ์ด้วยกันนะคะที่มาร่วมโครงการกับเรา
ครับผม
ใช่ค่ะใช่
นะคะ แล้วก็จะได้เป็นกระบอกเสียงด้วยว่าสินค้าเราใช้ดีไม่ดีเดี๋ยวเรามาติดตามหลังจากนี้กันนะคะ
ครับผมครับผม
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ